คนที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ2ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ2ถ้วยค่ะ ใบที่4ค่ะ2ไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้นะคะ คุณจะมีคนนินทาว่าร้ายคุณเอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดีลับหลังคุณนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปค่ะ ถือว่าเราไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ในเรื่องที่มันไม่จริงนะคะ มันก็จะเข้าสู่ตัวเขาเองนะคะ คุณจะมีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวพันในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นความรักความห่วงใยในคนในครอบครัวของคุณ หรือคนรักก็ได้นะคะ ใครที่รอข่าวดีอยู่นะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะข่าวดีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ จะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ จะมีคนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณนะคะ จะเกื้อหนุนคุณนะคะ และทำให้คุณนะคะ ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ การงานของคุณนะคะ จะมี partner นะคะ คอยช่วยเหลือคอยผลักดันนะคะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จหรือทำงานให้ประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีสิงห์ทุกคนนะคะ โชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ